ให้แนวทางแล้ว แต่ก่อนนำพาปี่เซียะหรืออะไรก็ตามเข้าบ้านลูกค้าฟังไว้เลยทุกคนฟังเอาไว้เลยว่าเราจะเอาเครื่องรางเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามเข้าบ้านบ้านทุกหลังที่ทุกที่มีเจ้าที่อยู่แล้วค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือ ขอเจ้าที่เจ้าทางค่ะ เอาอะไรก็ตามเข้าบ้านจุดธูปห้าดอกขอเจ้าที่ก่อนเลยค่ะเจ้าที่เจ้าทางขาวันนี้ลูกจะนำพาปี่เซียะหรือจะนำพาปู่อนันตนาคราชหรือจะนำพาปู่พญานาคหรืออะไรก็ตามเข้ามาในบ้านมาช่วยหาเงินหาทองเรียกโชคเรียกลาภดูแลปกปักรักษาคุ้มครองช่วยในเรื่องของการค้าขายกิจการการงานการใช้ชีวิตต่างๆนานาขอให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายจงเปิดทางให้ลูกนำปี่เซียะนำปู่นำกุมารนำนั่นนำนู่นนำนี่เข้ามาในบ้านมาช่วยหาเงินหาทองให้กับคนในบ้านด้วยเถิดสาธุจบเลยปักธูปปึ้ง ปักในบ้านก็ได้ปักนอกบ้านก็ได้ปักตรงไหนก็ได้นะคะ แหวนล่ะคะแหวนเหมือนกันค่ะแหวนปี่เซียะเวลาใส่แล้วหันปากออกนอกตัวเช่นเดียวกันสมมุติลูกค้าใส่ที่นิ้วชี้ก็หันออกนอกตัวใส่นิ้วกลางก็หันออกนอกตัวใส่นิ้วก้อยก็หันไปทางเออใส่นิ้วนางก็หันไปทางนิ้วก้อยนะคะหันไปทางนิ้วก้อยเลยหันปากไปทางนิ้วก้อยเหมือนกันนะคะอ่ะ นี่คือวิธีการบูชาและการขอพรนะคะเวลาเราจะแก้บนคำถามที่หนึ่งเจอเจอเยอะมากก็คือหลายคนบูชาปี่เซียะไปประมาณเป็นสิบเส้นเลย แบบนี้เลยค่ะ ปั๊บ เราจะแก้บนเราจะทำยังไง วิธีการแก้บนสมมุติว่าเราแก้บนด้วยผลไม้ฉันบนผลไม้ปี่เซียะค่ะถ้าหากว่าหนูถูกหวยเนี่ย ถูกลอตเตอรี่ ถ้าหากว่าหนูถูกลอตเตอรี่เนี่ยหนูจะแก้บนโดยการที่หนูจะนำผลไม้มาถวายหนึ่งถาดค่ะถาดก็คือถาดเล็กๆที่เขาขายตามร้านขายของไหว้อะค่ะ แม่หนึ่งบอกแหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ทำไมในลูกค้าขาหนึ่งขอแจ้งก่อนนะลูกค้า ซี เอฟ หน้าไลฟ์และ ซี เอฟ นอกไลฟ์สดไม่เหมือนกันนะคะหน้าไลฟ์สดราคานี้นอกไลฟ์สดบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทหน้าไลฟ์สดราคานี้เลยแต่นอกไลฟ์สดลูกค้าทักมานอกไลฟ์สดในขณะที่หนึ่งไม่ได้ไลฟ์จะเป็นราคาบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทแทบทุกชิ้นเลยนะคะอยู่หอพักลูกค้าจุดที่ศาลพระภูมิของหอพักก็ได้นะคะหรือว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆมันจุดไม่ได้จริงๆลูกค้ายกมือบอกปากเปล่าเลยค่ะเจ้าที่เจ้าทางขาวันนี้ลูกจะนำปี่เซียะหรือจะนำปู่นันตนาคราชหรือปู่พญานาคหรือกุมารทองหรือนางกวักหรือ everything จิกเบลอะไรก็ตามที่เราเอามาลูกจะนำเข้าบ้านขอให้เอ็นนำเข้าอพาร์ตเมนต์นำเข้าหอพักของลูกขอให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้จงเปิดทางให้กับลูกด้วยเถิด นั่นเลยอ่ะต่อนะ สมมติเราขอพรไว้ว่าปีเสียขาขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถ้าลูกถูกลอตเตอรี่แล้วลูกจะแก้บนโดยการนำผลไม้มาถวายเราได้เราถูกหวยเออถูกลอตเตอรี่เราถูกลอตเตอรี่แล้วเราก็เอาผลไม้มาปั๊บแกะออก แกะ สติแกะซีลออกปุ๊บเราก็วางผลไม้บนจานหรือบนถาด เสร็จแล้วจริงๆแล้วอะถ้าวางไว้บนจานหนึ่งอยากให้จานนั้นอะแยกเอาไว้สำหรับของไหว้เลยไม่ใช่จานที่เราเอามากินมาใช้ทุกวันมันจะดีนะคะคือแบบเหมือนแยกเป็นของไปเลยแต่ถ้าบางคนใช้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะแหวนปู่มีรอแป๊บหนึ่งค่ะหนึ่งขอไปที่เรื่องปีเสียก่อนเนาะทีนี้ เราก็นำปีเสียแต่ละเส้นที่เรามีอยู่ไปวางไว้บนผลไม้เลยค่ะแล้วเราก็บอกเลยค่ะปีเสียขาววันนี้ลูกนำผลไม้มาแก้บนที่ลูกถูกลอตเตอรี่แล้วนะคะก็ขอให้ปีเสียจงมารับนำผล รับเอาผลไม้ที่ลูกนำมาถวายมี อะไรบ้างมีกล้วยแอปเปิลมะละกอนู่นนี่นั่นอะไรเอามาเลยพูดเลยว่าเราเอาอะไรมาถวายบ้างนะคะเสร็จแล้วก็บอกขออีกนะคะงวดหน้าขอเน้นๆขอลอตเตอรี่อีกนะคะอยากถูกลอตเตอรี่อีกค่ะเออก็บอกไปนะคะเสร็จแล้วจบแค่นั้นเลยไม่ต้องจุดธูปนะคะไม่ต้องจุดธูปแค่นั้นเลยกทมขนส่งส่งของไหมส่งค่ะแต่ว่ามีบางสาขาที่อาจจะปิดนะคะอาจจะมีบางสาขาที่ปิด ทุกคน แคปหน้าจอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะคะส่งไปรษณีย์ไทยนะ เพราะว่าหนึ่งเคยส่งขนส่งอื่นแล้วอะมีปัญหาเรื่องของค้างของหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปรษณีย์เนี่ยหนึ่งสามารถตามได้นะคะ